หลายๆคนว้าวุ่นมากเลยนะครับ หลังจากได้ตั้งค่าไม่ว่าจะเป็นดาวนะครับ ดาวต้องมาก่อนอยู่แล้วใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ Reels นะครับหรือ stream นั่นแหละ ปัญหาเพื่อนๆที่สำคัญก็คือนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเลยนะครับ บางคนโอ้ฉันดีใจมาก ฉันได้ตั้งค่า บางคนยังไม่ได้ศึกษาเลยว่าฉันต้องเตรียมอะไรบ้าง ใช่ไหมเพื่อนๆนะครับ ในการกรอกข้อมูลนะครับ ในการรับเงินนะครับ ที่เพื่อนๆที่จะทำความรู้จักกันนะครับ คลิปในการกรอกข้อมูลภาษีนะครับว่าจะเป็นเรื่องต่างๆนู่นนี่นั่นจนเสร็จสมบูรณ์นะอยู่ในคลิปวิดีโอผมนะเพื่อนๆนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ใครที่ลืมรหัส Facebook นะครับ ต้องปฏิบัติและต้องทำอย่างไรล่ะคุณพี่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับ ก่อนอื่นเลยบอกว่า <coughs> สมมุตินะฮะกดกดเข้าไปในการตั้งค่าใช่ไหมกดกดเข้าไปสักพักสักพักหนึ่งเขาเลยบอกเขาจะบอกว่าเขาจะถามว่า <coughs> Facebook ของคุณชื่ออะไร แล้วก็รหัสผ่านนั่นแหละ ส่วนมากเพื่อนๆก็จะจำไม่ได้ประมาณนี้ นั่นแหละครับ ต้องทำยังไงล่ะนะครับ บางคนเล่นมันจะเล่น Facebook ไง พอเล่น Facebook ปุ๊บมาเปลี่ยนเป็น บทมืออาชีพเป็นโปรไฟล์เงี้ย พอเปิดสร้างรายได้เนี้ย <coughs> มันต้องมาตั้งค่านู่นนี่นั่น นั่นแหละครับ เพื่อนๆจำบางคนก็จำไม่ได้ใช่ไหม ผมจะมาแนะนำนะครับเพื่อนๆ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Facebook นะครับ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ Facebook ของตัวเองนะครับ ในกรณีที่จำรหัสผ่านไม่ได้นะครับนั่นนี่แหละคือต้องเป็นต้องเตรียมไว้นะครับเพื่อนๆนะครับ บางคนก็ในกรณีที่แบบว่า นับตั้งแต่วันที่หกมาเนี่ยหลายสี่หกเจ็ดวันเนี่ยนะครับ บางคนเจออะไรครับบัญชี นะครับ ถูกจำกัดโปรไฟล์หาย ต้องตามมาแก้กันต้องทำยังไง บางคนก็จำรหัสผ่านไม่ได้ใช่ไหมครับ บางคนตัว Facebook เด้งออกอีกต้องทำยังไงนู่นนี่นั่นใช่ไหมครับ หลายอย่างนั่นแหละครับ อันนี้คือในกรณีนี้ผมจะมาแนะนำคือจำรหัสผ่านไม่ได้ นะครับ ต้องทำยังไงนั่นแหละครับ เพื่อนๆมาดูกันนะ ก่อนอื่นก็เข้าไปที่ นะครับ การตั้งค่า พอตั้งค่าเสร็จก็เข้าไปที่ศูนย์บัญชีก็ที่เข้าไปนะเพื่อนๆนะครับ เห็นไหมครับ รหัสผ่าน เปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ ก็เข้าไปเฟซของตัวเอง เปลี่ยนรหัสผ่านในกรณีที่เราจำไม่ได้ใช่ไหม นะครับ ก็ตรงลืม คลิกเข้าไปตรงลืม อ่าเราเราจำไม่ได้อยู่แล้วล่ะโอเคนะครับ ลองวิธีอื่นดู ฉันต้องทำยังไงนะนะครับ นี่แหละครับ วิธีนี้ก็คือ อ่าอย่างเช่นคือเราสมัคร Facebook เนี่ยทางอีเมลใช่ไหมบางคนก็สั่งอีเมลบางคนก็ทางเบอร์โทรศัพท์นะครับ ถ้าในกรณีที่เราจำรหัสอีเมลได้โอเค เราก็ส่งรหัสตัวนี้เข้าไป อ่าถ้าในกรณีที่ จำรหัสผ่านไปได้ ก็ลองดูว่ามีเบอร์โทรศัพท์ไหมนะครับอ่าแค่นั้นเอง ในกรณีนี้ที่จะจำถ้าจำอะไรรหัสถ้าจำรหัสผ่านเขาไปได้ หรือในกรณีที่เบอร์โทรศัพท์เนี่ยเลิกใช้แล้วไม่รู้จะส่งไปทางไหนเอาง่ายๆนะครับ เอางี้ แบกออกมาข้างนอกนะครับ กลับออกมาก่อนนะครับ แล้วให้มาเลือกที่รายละเอียดส่วนตัว นะครับ เห็นไหมครับ เลือกรายละเอียดส่วนตัวใช่ไหมครับ แล้วก็เพิ่มเบอร์เข้าไป นะครับเพื่อนๆเพิ่มเบอร์เข้าไปเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ นะครับ เพิ่มหมายเลขโทรศัพท์โอเคครับพอเราเพิ่มไปแล้วนะครับ พอเราเพิ่มไปแล้วนะฮะ ให้เข้ามาที่ รหัสผ่านเหมือนเดิม ก็คลิกเข้าไปนะครับพอเราเพิ่มไปแล้ว เพราะว่าอะไรครับเพราะว่าเราจะส่ง รหัสหกหลักเนี้ยเข้ามา เราจะขอรหัสนะครับเราต้องมีเบอร์บางคนไม่มีเบอร์ก็อีเมลก็ได้ นะครับในกรณีนี้เราถ้าไม่มีเบอร์เราต้องต้องไปกรอกใหม่ใช่ไหม นะครับหรือยังไงประมาณนี้นะครับ ในกรณีที่ไม่มีเบอร์ต้องทำไงประมาณนี้นะครับก็ลองถ้ากรอกเข้าไปแล้วก็ขอเบอร์ไปขอรหัสผ่านนะครับรอสักครู่หนึ่งนะครับเพื่อนๆ มาละนะเห็นไหมครับ นะ สร้างรหัสผ่านใหม่ในกรณีนี้ เราต้องสร้างรหัสผ่านใหม่เพื่อนๆรหัสผ่านอะไรล่ะ นะครับโอเคแล้วเพื่อนๆพอเราได้รหัสผ่านใหม่แล้ว เราสร้างรหัสผ่านเราได้แล้วโอเคเราสบายใจแค่นี้แหละคือขั้นตอนง่ายๆคืออยากให้เพื่อนๆลองไปทำดูนะเพื่อนๆมันไม่มีอะไรมากก็ทำตามขั้นตอนประมาณนี้ นะครับเพื่อนๆพอได้แบบนี้เสร็จ ขั้นตอนยังไงทำยังไงนั่นแหละครับ มันจะไปเชื่อมโยงระหว่างอะไรเพื่อนๆรู้ไหมว่า ถ้าเราทำถ้าเราจำรหัสผ่านไม่ได้เราก็ขอแบบนี้นะครับลองไปทำดูนะครับ คือในตัวนี้ผมจะมาแนะนำก็คือว่าถ้าในกรณีที่เราจะกรอกข้อมูลภาษี ใช่ไหมครับคือเราสมมติว่าเราได้ตั้งค่าน่ะเราต้องกรอกอันดับแรกที่เราต้องเตรียมเลยก็คือบัตรประจำตัวประชาชนแล้วก็กรอกเป็นภาษาอังกฤษแนะนำนะครับเรา list มาไว้เลยว่าเราเขียนที่อยู่ชื่ออะไรนะครับตำบลอะไรนู่นนี่นั่นแล้วก็เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เลขบัญชีนะครับถ้าเป็นเลขบัญชีแนะนำเป็นธนาคารอะไรคือแนะนำก็คือกรุงเทพนะครับล่าอันดับหนึ่งในกรุงเทพถ้าไม่มีกรุงเทพก็ไทยพาณิชย์แค่นั้นเองแล้วเป็นธนาคารอื่นได้ไหมได้นะครับแค่นั้นเองทำไมถึงเป็นกรุงเทพเอาโอเคละภาษีมันน้อยแล้วก็โอนเร็วแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้าถามว่าเขาจะถามตอนไหนหรือรหัสหรือเราต้องจำไว้ทำไมนะครับคือเรากรอกไปเรื่อยอะทุกวันเรากรอกไปกรอกไปกรอกไปตามขั้นตอนนะครับวิดีโอผมมีแนะนำนะครับ ใน เข้าไปดูในเพจได้นะครับ พอเรากรอกไปกรอกไปกรอกไปปุ๊บส่วนมากเพื่อนๆจะตายตรงนี้แหละคือจำรหัสเฟซไม่ได้ โอเคละผมแนะนำไปแล้วเราเพื่อนๆจำได้แล้วก็ นั่นแหละเราจะใส่ตอนไหนเราใส่ตอนนั้นแหละตอนกรอกภาษีปุ๊บเขาจะถามว่าชื่อของเฟซของคุณอะไรนะครับรหัสผ่านนั่นแหละนะครับเราต้องจำให้ได้ถ้าเราจำไม่ได้ปุ๊บเนี่ยมันจะเริ่มใหม่เลยทีเนี้ยมันก็เป็นแบบว่ากรอกข้อมูลไม่สำเร็จเพื่อนๆสังเกตไหม ส่วนมากเพื่อนๆก็จะตายตรงนี้แหละนั่นแหละครับ อ่าจะสะดุดตรงนี้แหละโอเคละนะนะครับก็ลองไปทำดูแล้วก็เปลี่ยนรหัสผ่านดูมันง่ายๆนิดเดียวเองหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนโอเคนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ